ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
บีมขอเอาใจคนรักเสียงดนตรีกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กับคอลเลกชันลำโพงใหม่ล่าสุดจาก Angry Bird
เย้
ซึ่งตอนนี้นะ นอกจากจะมี Angry Bird ธรรมดาแล้ว Angry Bird Space หรือแม้แต่
ครับ
Family Angry Bird
ค่ะ
ที่มาเป็นมินิลำโพงต่อกันตึ๊ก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 ก็มีมากมายซึ่งลำโพง
อืม ค่ะ
Angry Bird รุ่นล่าสุดนี้นะคะ เพิ่ม option มาสำหรับคนที่รักเสียงแบบเบสตึบๆธรรมดาทั่วไปเวลาเราต่อ
อืมอืม
speaker เนี่ย มันก็จะมีแค่เสียงดังเสียงเบา
ค่ะ ถ้าเสียงดังทั่วไป อ่า
แต่รุ่นนี้เนี่ยคือมีเสียงดัง เสียงเบา เบสหนัก เบสน้อย
เน่
นี่เออ
เดี๋ยวจะสำลักอย่าเลย
และที่เก๋ไปกว่านั้นนะคะ ฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาของรุ่นนี้
ค่ะ
ครับ
ก็คือมี docking สำหรับที่คุณสามารถที่จะเสียบ
คือ
iPad iPod iPhone แล้วก็ชาร์จในตัวได้ด้วย
ว้า
เออ มันเก๋ตรงนี้
ว
ทุกที่เราอาจจะแบบว่าเสียบจึ๊กไปธรรมดาทั่วไปมีแต่เสียงไม่ได้ชาร์จ
เออเลิศอ่ะ
อันนี้เป็น docking ชาร์จเลยค่ะ ชิ้นที่สองนี้นะคะ สร้างความสนุกสนานให้กับเราต้อนรับช่วงแห่งเทศกาล
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ยก็ต้องหาอุปกรณ์เสริมแต่งให้ดูเป็น decoration นิดนึง
ครับ
อืม
นะคะ อย่างอันนี้นี่
นึกว่าหนังสืออะ
เป็นกล่องเก็บของ
อันนี้อะไร ว้าวโอ้ย
วัว
แต่ให้ดูแบบว่าเออ
มันก็เป็นระเบียบเนาะ
ครับ
สมมุติว่ากล่องเก็บของนี้วางอยู่บนโต๊ะทำงานของเรา แล้วก็เออสามารถใส่เข้ามาเป็นแบบ
เออดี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 
เก๋ๆได้ดูมีอะไรแบบเล่นนิดนึงไม่เครียดการทำงานต้อนรับในช่วงเทศกาลไง
ครับ ใช่
ค่ะ
หรือว่าไซส์นี้ไม่พอไม่พอใจนะคะ
อืม
ก็
โอ้
ไซส์นี้ไซส์ใหญ่เออไซส์ใหญ่ก็ได้
โอ้ไซส์ใหญ่ นี่เหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะโละของเก่าทิ้งนะครับ แต่ว่าเสียดายไง เก็บของเก่าแล้วไปซื้อของใหม่ก็ได้นะเนี่ย
ไม่จริงๆแล้วว่าอันเนี้ยมันสามารถช่วยทำให้ของต่างๆนานาที่มันเล็กๆน้อยๆที่ไม่รู้จะเก็บยังไง
ได้หมด
ครับ
ใช่
คือมองยังไงมันก็ไม่เป็นระเบียบสักทีนึงอ่ะก็เอา
วางเกะกะ
ครับ
ไปรวบไว้เลยในกล่องเดียวกันเลย
อืม
ใช่ค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศ
ถูกไหมหรือว่าใครอยากจะเอาเป็นกล่องแบบแนวตั้งแบบนี้ให้ดูเป็นกล่องเลยก็ได้นี่ไงเขาก็จะมีกล่องน้อยเป็นไซส์ต่าง
ครับ อุ้ย ซื้อไปให้พ่อดีกว่า แอบเก็บตังค์แม่
เนอะ
เนาะ
ๆ ใช่ไหมไม่รู้เลย
แม่ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เลย เพราะว่าดูไม่รู้ว่าเป็นกล่องเก็บของ
ครับ
เออดูไม่รู้เลย
เก๋ๆนะคะ
ไม่เด่นเลย
แต่พอดูรายการเราเสร็จปุ๊บรู้นะ
รู้เลย
รวมถึงแฟ้มนี้ด้วย
แฟ
binder ธรรมดาสีดำ
ม
plain plain basic ก็ไม่สนุกสนานทำให้
ค่ะ
ครับ
เราแบบว่าจืดชืดของการทำงานหรือการเรียน ดังนั้นก็ให้ดูมีสีสันดูแบบว่าเออฉันตั้งใจเรียนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะเก็บตังค์แล้วก็จะไปเที่ยวลอนดอน
อืม
รวมถึงถ้าเกิดว่าไม่ชอบแบบลายเยอะมากมายเอาเป็น basic แบบ polka dot อาที่เขาต้องเป็นแบบว่า
น่ะ
dot เก๋ๆอันนี้ก็ใส่ว่า
เก๋
เออเป็นแบบว่าใส่
ครับ
ๆบอง
ดินสอใส่
ค่ะ
ดินสอ
นามบัตรอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็ใส่ของเก๋ๆที่นำมาอัปเดตเนี่ยก็เพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยมีสีสันบนโต๊ะทำงานหรือว่าในโต๊ะเรียนเพื่อต้อนรับช่วงแห่งเทศกาลแห่งความสุขนั่นเองค่ะ
ครับ
ค่ะ เรื่องราวของอุ้มนะคะที่นำมาอัปเดตในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่จะต้อนรับเทศกาลต่างๆนานาเช่นเดียวกันค่ะซึ่งเทศกาลที่ใกล้จะมาถึงนะคะก็คือคริสต์มาสนั่นเอ
สุดยอด
นี่ Jingle bell jingle bell jingle all the way
ง ดีดีดี ดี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  ซึ่งอย่างที่เราบอกไปทุกๆสัปดาห์เลยนะคะว่าเราพยายามที่จะสรรหา
ค่ะ
ครับ
ข้าวของเล็กๆน้อยๆเพื่อมาตกแต่งบ้านจริงๆแล้วนี่มันเป็นอะไรที่มันทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะ
ครับ
มันแบบมีความสุขนะ
มีความสุข
ใช่ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่สามารถเป็นตัวช่วยให้กับคุณได้นะคะนั่นก็คือกิจกรรม B-Trend Gift Fest สองพันสิบสาม ค่ะซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะเป็นงานเดียวค่ะที่ถ้าคุณไปแล้วเนี่ยคุณจะได้แกดเจิตต่างๆนานาแล้วก็รวมไปถึงของขวัญที่เราจะสามารถเอามาตกแต่งได้แล้ววันนี้ค่ะตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานะคะที่
ครับ อืม
B-Trend Paragon
ครับ
มีเซเลบริตี้หวานใจของมาริโอ
เออ
มาเรอร์สาวกุ๊บกิ๊บค่ะเขาไปเป็น personal shopper คือเป็นแบบคนที่แนะนำว่าจะซื้อของขวัญอะไรดี
ครับ
อืม
ที่จะทำให้แฟนรักแฟนหลงไอ้ไม่ใช่
เออ
ให้มันเหมาะสมกับเทศกาลแล้วก็เหมาะสม
ถูก
ใช่ครับ
กับคนที่จะได้รับซึ่งสำหรับใครที่ดูรายการไอทีแล้วบอกเฮ้ยทำไมเพิ่งมาบอกฉันนะอย่าได้แคร์นะคะพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งค่ะนั่นก็คือที่เดอะมอลล์งามวงวานนั่นเองค่ะก็จะมีนางเอกสาวจากละครเรื่องเจ้าแม่จำเป็นยิปซีจะมาให้คำแนะนำในการเลือกซื้อของขวัญต่างๆนานาแล้วไม่ใช่มีแค่ยิปซีเท่านั้นนะคะยังมีสาวก้อยแซทเทอร์เดย์เซโกะค่ะจะมาให้คำแนะนำในการห่อของขวัญในการตกแต่งของขวัญต่างๆนานา
ครับ ครับ อืม อันนี้เป็นเจ้าแม่ ดี ไอวาย เลยนะครับ
ใช่ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะคุณจะต้องลงทะเบียนเท่านั้นค่ะจะได้ใกล้ชิดกับเซเลบริตี้ที่อุ้มได้พูดถึงและที่สำคัญนอกจากจะได้ใกล้ชิดแล้วเนี่ยรับความรู้รับเทคนิคพิเศษกันได้แบบเต็มๆเลยล่ะค่ะสามารถไปร่วมกิจกรรม B-Trend Gift Fest สองพันสิบสาม ได้นะคะที่ The Mall ทุกสาขา Emporium แล้วก็ Paragon Department Store ค่ะ
ใช่แล้วละครับ อย่าลืมลงทะเบียนด้วยแล้วกันนะครับ ไปเลือกของที่ใช่ให้คนที่ชอบของคุณครับขอบคุณของทั้งหมดที่นำมาอัปเดตนะครับ
ค่ะ
จาก B-Trend
So Cool School แนววันนี้เราพาออกนอกโรงเรียนมาตามหาหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลี ที่มีความสามารถในการเต้นกันที่งาน เอ็ม บี เค and iTeen Present Hello Korea First Concert ครับ ซึ่งครั้งนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียว แต่มากันเป็นกลุ่ม พวกเขาก็คือวง ดี พี เป็นวงที่คว้ารางวัลชนะเลิศจากงานนี้ไปครองนั่นเองครับ
สวัสดีครับพวกเรา ดี พี Cover ทู พี เอ็ม
จากการแข่งขันคัดเลือกวง cover dance กว่าร้อยวง จนได้วง The Best Show ของแต่ละรอบ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันเพื่อค้นหาวง Best of the Best ครับ ซึ่งแต่ละวงก็ได้จัดเต็มใส่เต็ม เรียกได้ว่ามีดีอะไรก็ปล่อยไปหมดไม่มีกักกันเลยทีเดียว
Put your hands up, put your hands up, put, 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 สุดยอดของวงที่โชว์ cover dance และได้รางวัล Best of the Best จากเวที Hello Korea by เอ็ม บี เค ไนน์ทีน ได้แก่วง Divinity Party ดี พี
นอกจากจะหล่อเท่สไตล์เกาหลีแล้ววง ดี พี ยังมีโอกาสบินลัดฟ้าไปเที่ยวกันถึงประเทศเกาหลี ห้า วัน สาม คืน รวมมูลค่ากว่า หกหมื่น บาท และนี่ก็เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนสนุกๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้ว ยังได้เจอเพื่อนใหม่ แถมยังได้บินไปเที่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตอีกด้วย แล้ววันนี้ So Cool School แนวก็หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ช่วงหน้ามีอะไร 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 ผมแค่อยากจะเรียกร้องความสนใจเหมือนที่เราเกริ่นกันทุกสัปดาห์ไงครับ
ช่วงหน้ามีอะไรเบาๆ ปลิวๆเบาๆปลิวๆ slim slim
เบาๆเปรี้ยวๆ อย่าบอกนะครับว่าจะเป็นผู้หญิงที่รูปร่างสลิมสวย
เบาๆ slim ปลิวๆได้หรือเปล่าไม่รู้ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะช่วงหน้าจะนำเสนอหนังสือที่ลึกลับที่สุดในโลกสักครู่เดียวในไอที